ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของ และสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินไปทางสถานีธนบุรีครับ
See you next week.
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ไปอยู่บนสะพานจุฬาลงกรณ์ สถานีเจ็ดแสมและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ